แอนทะถึงถึง
เหมือนชักกระตุกเลย
แอนทะแอนทะถึงถึง ครึ่งแล้วก็ใช่ ลงรอก่อน
อันนี้คืออะไรคะ โอเค สุดจีนตาโซตาซัว
เก็ตอะ เก็ตไหมฮะ เก็ตไหม
ไปทาง
ไหน เก่ง
ใช่ไหม มันไหลแล้วกันโลกส่งน้ำไป
พอรอบสาม รอบที่ลงสามคือเคาะเลยแอนตึงตึงตึง
สายตาเหี่ยวตึงตึงตึงแปะตาไม่ว่าคุณจะอยู่ห้องไหน
พอ เท้ารอบที่สาม ตวัดรอบแรกตวัดรอบสองตวัดรอบสามแล้วชี้อันนี้ออก เปิด เปิดแอนหน้า ยก เออใช่มันยกขึ้นข้างในก็ลองหมุนออกข้างนอกเนี่ย ยกเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร90เท่าไหร่29ปีได้30ปีได้30 33ก็นี่30นี่33 63 80กว่า29 95แล้วเปล่า ใช่เหรอบ้าก็63 95 63กับ29 6บวก2ได้8 8ทด1กับข้างหลังที่บวกกัน6 9กันได้15 15ทด1 2บวก6ได้8ทด1เป็น9 95
3L มันใหญ่ไปหรือเปล่าสำหรับ Stray Kids
3L มันใหญ่
เหงาเกิน ไม่ประกอบเวลา แต่ที่แน่ๆตอนเนี้ยน้ำตาลตก ความเตที่ต้องหาน้ำตาลกินก่อนนะเดี๋ยวไม่มีแรง
เดี๋ยวไม่มีแรงน้ำตาลตก
แล้วเพราะว่า
คนในวอลนี้จะรู้ไหมว่าช่วงเวลาของ JO1 กับ Stray Kids มันคือช่วงเวลาเดียวกัน
นี่นะคะ นี่คือช่วงเวลาของ JO1 จะ ขึ้นก่อน แล้วเดี๋ยว Stray Kids เราจะต้องถ่ายคลิปกันตึ้ง ซึ่งเวลาอยู่ข้างเดียวกัน1อาทิตย์
ใช่ ช่วงเวลาเดียวกัน คนที่เต้นทั้งสองวงก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ
เช่น
เช่น
นี่และนี่คือผลของการได้สองคน
มีแรงเยอะก็บุญแล้ว
เดี๋ยวถึงอันนี้นะอันนี้ครึ่งจังหวะแอนทะแอนทะถึงถึง
เหมือนชักกระตุก
แอนทะแอนทะถึงถึงครึ่งแล้วก็ใช่ ลงรอก่อน
ทำให้ทุกคนเห็นนะคะ ว่าในขณะที่ Stray Kids กำลังซ้อม JO1 ก็ยังไปเต้น
โยโออิงอือเออโยโยไปเออไปโยโยเออเฮว
น้องเพิร์เฮ้ยไปร้องไฮไลท์ ยิงนะ ทำนะ ปุ้ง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 เอ๊ะ
และนี่คือ
เดินเดินเดิน
เราเป็น member รับอยู่ตรงนี้กัน
เดินเดินเดิน
One and ชิค ฮ่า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  one and หยุดที่หัวศอกหัวศอก หัวศอกหัวศอกอะไรวะข้อศอก
ใช่สอง แน่นแน่นแน่น
นี่เป็นการลงในสิ่งนั้น
ใช่
ปุ้ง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  ดีนะกูรอดมาแล้ว
ดีสองดีสอง ไม่ขอเรา 5 6 7 อ่ะเพิ่มยอดไม่ได้ใช่แต่ว่า ระหว่างทางปล่อยแต่ว่าไปลองไปค่ะ ปล่อยแต่ว่าระหว่างทางเดี๋ยวเราว่าขึ้น เฮ้ยกินมือ เฮ้ยไม่กูเป็นตัวไหน ถ้าตัวเมียมันจะย่อเยอะใช่ไหม
ไหน
เอามือเต้น อย่าลืมดีดสองตีตีตีก็ได้
น้องตกใจนี่ฮะ
เคยถามคิมว่าคิมมาทำงานเยอะ
เท่าไหร่
เอาอะไรไหนไปซ้อมมันบอกว่าตอนนอนนอนเต้น เวลาอยู่ในห้องมันชอบนอนเต้นใส่หูฟังนอน
ไปซิ
ก็งงว่ามันเต้นได้ไงวะมันก็เต้นเก่งๆเข้าใจแล้ว
ขึ้นก่อน ปุ้งฮ่าฮ่าฮ่า
ก็ไม่ได้ยกแขน ไอ้คิมมันยังอยู่ในห้องอะมือถือใส่หูฟังอะหลับตาแล้วก็อย่างเงี้ย มันไม่ได้เต้นหรอกมึงมันอยู่อย่างเงี้ย
คือเคล็ดลับก็ใครจะ
เต้นเก่ง
ไม่เกี่ยว
เออ ปุ้งปุ้งตาลห้ามดีดแอนแอนห้ามทำเตอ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 อันเดียว ทานห้ามเต้นอันนี้ ไม่เอา เพราะว่าไปดูในชูนฟูโฟกัสมาให้น้องจินเต้นเหมือนกัน
ที่ห้องซ้อมวันนี้พิเศษขึ้นเพราะอะไร
คิดถึงไหมล่ะ
คิดถึงสิจ๊ะ อ่ะ นุ่นส่งความคิดถึงแทนทุกคนนะคะ
พี่ภูมิเลิศส่วนพวกเรา
ไม่เลิศ
ไม่เลิศ มาวันเดียวได้เรื่อง มาหลายวันไม่เห็นได้อะไรเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
มอง
เออเออ
เต้นแบบนั้นได้ยัง ย้อย ไอ้เพิ่นยังไม่ได้
save น้องเพลิน
เจมน้องเบิร์ดนะคะ
ไป ลีนไงลีนไงใช่ไหมมันบ้องมันบ้องใช่ป่ะเออ
และนี่คือสัดส่วนผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงก็จะเส้นเลือดขึ้นอย่างนี้เลย
หันออกดิหันออกหันออก
สาม
หันออกหันออก
นะสาม สอง มิสแกนไปทางโน้น
งัดลง ชักชักขึ้น ว่า ตุ้มแอนพุ่ง เราเนี่ยนะ อันนี้ด้วยนะ ดังสุก
ไม่พูดจริง
นี่ก็กลาง
เพราะมันแห้งมากเราไม่ใช้กัน เต็งเป็นคน เมนแค่เนี้ยมันพอไม่มีภาพ backup มาช่วยอ่ะมันแห้งกว่าเดิมแล้ว
เพลงอะไรอ่ะ
เอาเร็วมาให้เยอะกว่านี้มากๆในทุกๆอันในทุกๆ part ด้วย part ของเพื่อนเราก็ต้องส่งให้เพื่อน part ของเราเพื่อนก็ต้องส่งให้เราแฟร์อ่ะ
ก่อนไปไหนมา
อยู่บ้านเนี่ย
เราเมื่อวานคืนก่อนไปไหนมาคิดถึงไหม
ความ smooth กว่าช้ากว่าไอ้นี่ต้องเร็วกว่าแต่มันต้องเร็วกว่า
คนไม่มาเลยอ่ะ
มา
มา
ค่อยๆไป
ชั่วโมงหนึ่ง
คิดจะพัดคิดถึง
ซ้าย
คิดถึงอะไร
ซ้าย
คิดถึงพี่แตนจ้ะ
ใช่ สิ่งที่ก้มอ่ะคือตัวอย่างเดียว และเอ็มเข้าไปอีกนิดนึงสั่นให้อยู่อันแรกอ่ะมันคือ ตึงขอ ไม่เอาแบบขอหาข้อมูลได้ปะ
แอบกินขนมในห้อง
เพราะเดี๋ยวย่อไง
หลังห้องสุดนะท้ายห้อง
เด็กหลังห้องสุด
แอป พุ่งแรกของโคมหน้าหมายถึงว่าเก้า
และนี่คือ
สุดยอด อาชีพนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ แบบว่าสามารถทำได้ทุกที่เลย เพราะฉะนั้นควรเรียนรู้ไว้กพอตั้งใจเรียนนะ
พับเพียบเลยดิ
เด็กโกงใครก็ทำได้นั่นแหละ วิชาศิลปะกพอ เกิดทันเปล่า
เฮ้ยแป๊บนึงขอบิวก่อน หลังจบฮุกแรกอะเข้าไปยืนรอข้างหลังปะตื้อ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 ที่คู่
ในขณะที่ถ่ายทำก็ยังมีการไลฟ์อยู่นะจ๊ะทุกคนอาจจะได้เห็นการไลฟ์ไปแล้วและนี่ก็คือคลิปเต็มทั้งหมดของการไลฟ์วันนั้น
และนี่คือซึงมินนะจ๊ะ
ซึ่งเป็นสาวแล้ว โอเคและนี่คือบรรยากาศที่มีตอนนี้นะคะ นี่ค่ะสาวเวียดนาม นิดหน่อย และทำให้รู้วันนี้เราถ่ายกันช่วงตรุษจีนแท้จริง มีกันแล้วตัวแดง แล้วมีมีม ผมแดง
เจยูอีค่ะ
ในแง่ของตรุษจีนและวาเลนไทน์
อย่าขออ่างเปาหน่อยค่ะ
อ่างเปาติ๊ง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 
พี่เพชรขวาเออซ้ายตัวเองเนี่ย นิ้วเฉย
แล้วขิมจัดการให้
โอเค
กางเกงเจอหลุดแล้วอ่ะ จริง มันยิ่งหลุด
กล้อง speed นะคะกล้อง speed โอเค กล้อง speed แล้วทุกคนต้องนิ่ง
เพราะว่าใครที่รู้แบบ
ลาลา
แฟนคลับของเด็กหลง หรือแบบรู้ตีมอะไรเงี้ยก็ช่วยบอกด้วยว่า
ตัวไกด์
ทำไม
ลองก่อนไหมหนึ่งรอบ
เว็บ ก็มันน่ารักอ่ะ เห็นไหมล่ะ นี่คืออะไรกันคะเนี่ย อันนี้คืออะไรคะเนี่ย อันนี้คืออะไรคะ โอเค สุดตาตัว
เรื่องยากของการถ่ายทำครั้งนี้คืออะไรรู้ไหม กางเกงที่หลวมมาก มันไม่มีใจแล้ว จะให้ดู
นั่น นั่น
เหมือนเขาจะถีบกูจริงๆเลย แล้วมันต้อง มันเฉียดแบบ เฉียบ ลงผ่านขาเนี่ย
จริงเหรอมันพูดเหรอไม่รู้ มันต้องดี
อะไรนะคะ
ประดุมมันแค่นี้
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ เออ บ้าบอ
ไม่โฟกัสเลยเห็นไหมล่ะ เป็นบ้าบอ
เอ้ยฮยอนจิน เฮ้ย เออเราไป จิกกอกจิกกอก
เต้นไหมไหวไหมถ้าไม่ไหวจะได้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว อะไร อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะทุกคน MV NCT เราเหมา ATEEZ นิ้วหัก Stray Kids นิ้วเหมา ทุกคนเวลาฝึกซ้อมอะไรใดๆต้องระมัดระวังนะคะ
เพราะงั้น อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอเพราะงั้นเวลาซ้อมเต้นต้องวอร์มแล้วก็ระวังระวังร่างกายให้ดีๆนะจ๊ะ โอเค เลิศ
เซอร์ไพรส์แน่ตอนถอดหมวก คือว่าใส่หมวกมันก็ยังดูเท่นะมันมีผมอะไรเงี้ยเดี๋ยวถอดแล้วรู้เลย
เดี๋ยวรู้เลย
ค่อนข้างที่จะเหมือนคนป่วยแน่นอน
เสร็จแล้วทุกคน เสร็จแล้ว ทำเวลาดีมาก เหนื่อยมากจริงๆ ก็เป็น unit ที่ไม่ได้หยิบขึ้นมาเต้นบ่อย เคยเต้นไปแล้ว แล้วก็มีการเปลี่ยนตรงเปลี่ยนตัว เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ ตอนนี้มันลงตัวแล้ว แล้วเพิ่งได้กลับมาทำ แล้วมีอะไรอยู่ข้างหลังกูแล้วทุกคลิป <laughs> ก็ฝากติดตามด้วย หลังจากคลิปนี้ออกไปอ่ะ คลิปเต้นจริงๆอ่ะคงออกมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ ทุกคนน่าจะได้ดูแล้ว ก็ได้ดูแล้วก็สามารถติชม COMMENT ได้นะคะ ด้วยถ้อยคำที่น่ารัก ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย 1TRACK ก็จะเอาไปปรับปรุงนะทุกคนฝาก Stay ทุกท่านด้วย หรือว่าไม่ได้เป็น Stay ก็สามารถติชมได้นะคะ ไปและทุกคนเจอกันคลิปอื่น แล้วมีอะไรอยู่ข้างกูอีกแล้ว <laughs> นั่นแหละ และคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนิวจีนแล้วไม่ใช่ ตั้งไงนะ จ้า ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบา
เจอกัน
ย
สวัสดีจ้า อย่าลืมไปดูคลิป ลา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  ก่อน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  ลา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  ก่อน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  ลาก่อน